หูขนม ABC ขนมโปรดพี่เลยอะ
อือหืออร่อยมากเลย
ขอกินบ้างสิ
ได้พี่ข้าวฟ่างกินสิ เอ้ยพี่ข้าวฟ่าง โหพี่ข้าวฟ่างกินน้องของน้องไปไปหมดเลยอ่ะ
อิ่มแล้วกลับบ้านดีกว่า
เป๋ยเป้ยเป็นอะไรลูก
ก็พี่ข้าวฟ่างอ่ะ กินขนม ABC ของหนูหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวซื้อมาให้อีกนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
โหขนมหนวดกุ้งของโปรดพี่เลยอ่ะ พี่ขอนะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ข้าวฟ่าง เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเจอดีแน่ อร่อยจังเลย หยุดหยุดหยุดพี่ข้าวฟ่าง อยากกินขนมหมี่ช็อกใช่ไหมล่ะ ดูนี่นะพี่ข้าวฟ่าง นี่ อ่ะพี่ข้าวฟ่างกินแม่น้ำลายน้องเป็ดเป้ย ให้พ่อแม่พี่ข้าวฟ่างซื้อให้กินสิคะ มาแย่งน้องเป็ดเป้ยอยู่ได้อ่ะ แบบเนี้ยไม่น่ารักเลยนะคะ
อ้าวข้าวฟ่างแล้วทำไมทำนิสัยอย่างนั้นน่ะลูก
ก็ผมอยากกินอ่ะพ่อ มันอร่อยอ่ะ
มีตั้งหลายรสชาตินะพี่ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ
พ่อซื้อหน่อยสิคะ เอ้ย
แล้วซื้อจากที่ไหนล่ะ
จิ้มที่ด้านล่างขวามือนี่ไงคะ
และทุกคนล่ะคะ เคยโดนเพื่อนแย่งกินขนมไหมคะหนึ่งเคย กดสอง
กด 2ไม่เคย เพราะเป็นคนแย่งเพื่อนกินตลอด
หวานเจี๊ยบ